สวัสดีครับเพื่อนๆ TradeX นะครับ วันนี้ผมมี indicator อีกตัวหนึ่งมาฝากเพื่อนๆเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ indicator ตัวนี้ในการบอกแนวโน้มของตลาดครับ ช่วงไหนเป็นขาขึ้น ช่วงไหนเป็นขาลง หรือว่าช่วงไหนที่ตลาดไม่มีแนวโน้ม indicator ตัวนี้ก็สามารถบอกได้ ไปรู้จักกับ indicator ตัวนี้กันเลยครับ Average Directional Index หรือเรียกสั้นๆว่า ADX ในซีรีส์นี้จะประกอบด้วย 2 ตอนครับ ตอนแรกเนี่ยจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ ADX อย่างเดียวเลย ADX คืออะไร บอกอะไรเรา แล้วก็วิธีการใช้ ADX ครับ ส่วนในคลิปหน้าจะเป็นพี่น้องกับ ADX นั่นก็คือ Directional Movement Index หรือที่เราเรียกย่อๆว่า DMI เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ADX กับ DMI ใช้ยังไงในซีรีส์นี้ครับ เริ่มที่ ADX กันก่อน ADX เนี่ยเป็น Trend Indicator ครับ หลักๆเนี่ยเราจะใช้บอกความแข็งแรงของแนวโน้มของตลาด โดย ADX เนี่ยจะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 100 ครับ ถ้ามีค่ามากก็แสดงว่าเทรนด์หรือว่าแนวโน้มเนี่ยมีความแข็งแรง ถ้ามีค่าน้อยก็แสดงว่าเทรนด์หรือแนวโน้มเนี่ยไม่มีความแข็งแรงหรือไม่มีแนวโน้มนั่นเอง โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเราจะใช้ตัวเลข 25 ครับมาเป็นตัวกำหนดเกณฑ์ ถ้า ADX มีค่าเกิน 25 ปุ๊บ เราจะถือว่าตลาดมีแนวโน้มที่ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่ตลาดเนี่ยขึ้นต่อเนื่อง หรือว่าลงต่อเนื่องยาวๆเนี่ย ADX จะมีค่าเกิน 25 ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ ADX มีค่าต่ำกว่า 25 เราจะพบว่าตลาดเนี่ยไม่ค่อยมีแนวโน้ม เราจะเรียกตลาดประเภทนี้ว่า Sideway Market นั่นเอง จริงๆแล้วนะครับค่า 25 เนี่ยไม่มีที่มาที่ชัดเจนครับ นักลงทุนบางคนนะครับจะเลือกใช้ค่า 20 หรือว่า 30 หรือว่า 35 ครับ มากำหนดกฎเกณฑ์ของ ADX แทนเลข 25 ที่ผมใช้ สำหรับผมนะครับจะขอใช้ที่ตัวเลข 25 แล้วกัน คราวนี้เราไปดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ตอนแรกเนี่ยเป็นตลาดขาขึ้นครับ แล้วสักพักหนึ่งนะครับจะเกิดการไม่ขึ้นต่อครับ เป็นตลาดไซด์เวย์ ผมจะขอลากเส้น ADX ที่มีค่าเท่ากับ 25 ให้เพื่อนๆเห็น เส้นสีขาวที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับ คือเส้นที่ ADX เนี่ยมีค่าเท่ากับ 25 ถ้าเพื่อนๆแบ่งรูปนะครับออกเป็น 2 ฝั่งเนาะตามค่าของ ADX เนี่ยทางฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า ADX เนี่ยมีค่าสูงเกินกว่า 25 ครับ เส้นสีเหลืองตัวนี้นะครับอยู่ใน area สีเขียวเนี่ยมีค่าเกิน 25 เราก็จะเห็นว่านะครับเป็นตลาดแบบมีแนวโน้มที่ชัดเจน ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ ADX เส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับมีค่าต่ำกว่า 25 ตามที่ผมไฮไลท์ไว้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตลาดก็จะเป็นตลาด sideway ครับ ไม่มีแนวโน้มที่ชัดเจน นี่แหละครับวิธีการใช้ ADX สั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้เลย เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีค่าเกิน 25 ตลาดมีแนวโน้ม ถ้าต่ำกว่า 25 ครับ ตลาดไม่มีแนวโน้ม ไปดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยครับ ตัวอย่างนี้เนาะเป็นตลาดขาลงใช่ไหมครับ พอเราเห็นปุ๊บเนี่ยเริ่มแรกจะเห็นว่าเป็นตลาดขาลงยาวๆครับ อาจจะมีการย่อตัวพักตัวบ้างในตอนขาลง หลังจากนั้นนะครับตลาดจะเริ่มไม่ไปต่อครับ กลายเป็น sideway เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมลากเส้น ADX เท่ากับ 25 ขึ้นมาปุ๊บ เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับบริเวณนี้ นี่ผมตีกรอบไปให้ดูนะครับ บริเวณนี้คือบริเวณที่ ADX เนี่ยมีค่าเกิน 25 ครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่านะครับตลาดเนี่ยมีแนวโน้มเนาะเป็นแนวโน้มในขาลง คราวนี้ดูต่อครับทางด้านขวามือเนี่ย ADX เนี่ยนะครับต่ำกว่าเส้นสีขาวหมดเลย นั่นก็คือมีค่าน้อยกว่า 25 ครับ พอน้อยกว่า 25 ปุ๊บ เรียบร้อยครับ เป็นตลาดไซด์เวย์นั่นเอง เป็นไงครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ วิธีการใช้ ADX ดูว่าตลาดมีแนวโน้มเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่มีแนวโน้มเมื่อไหร่ เท่านั้นเอง ADX เนี่ยมีข้อจำกัดครับ ไม่ใช่ว่ามันเป็น indicator ที่แบบว่าถูกเสมอนะ เปิดปุ๊บถูกปั๊บเนี่ยไม่ใช่นะครับ มีข้อจำกัดเหมือนกันครับ ไปดูข้อจำกัดกันเลยเนาะ1นะครับ ภาพรวมเนี่ยเป็นตลาดขาขึ้นครับ แต่ว่าขาขึ้นในรอบนี้เป็นขาขึ้นที่มีการพักตัวหรือว่าย่อตัวเนี่ยอยู่ตลอดเวลาครับ เป็นยังไงนี่ไงใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วพัก เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วพักเนาะ ขึ้นใหม่แล้วก็พักใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นตลาดขาขึ้นยาวๆก็จริง แต่พักตัวตลอดทาง คราวนี้ ADX ครับ จะมีปัญหากับตลาดประเภทนี้ เราลองลากเส้นกันก่อนนะครับ ADX 25 ใช่ไหมครับ อะไรที่อยู่เหนือเส้นสีขาวเนี่ยแสดงว่าตลาดมีแนวโน้ม อะไรที่อยู่ใต้ ถือว่าตลาดไม่มีแนวโน้ม เราไปดูตอนที่มันมีแนวโน้มกันก่อน นั่นก็คือบริเวณนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับบริเวณนี้ถ้าผมลากกรอบขึ้นมานะครับให้ตรงกับบริเวณที่ตลาดมีแนวโน้มเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีแนวโน้มจริงๆครับ แนวโน้มขาขึ้นจริงๆ แต่นะครับมันมีการพักอยู่ด้วยเห็นไหมขึ้นใช่ไหมครับ พักขึ้นแล้วก็พัก มันไม่ได้ขึ้นต่อเนื่องแบบสวยงามแบบที่เราต้องการ อันนี้คือข้อจำกัดข้อแรก ข้อจำกัดอันที่2ครับที่ต้องระวังมากกว่าข้อแรกนั่นก็คือบริเวณนี้ สัญญาณบอกว่า ADX เนี่ยเกิน 25 เป็นตลาดที่มีแนวโน้ม พอเรามาดูครับ มีแนวโน้มก็จริงครับ มีแนวโน้มแป๊บเดียวครับ ก็หมด ข้อสำคัญคือมันช้าครับ มัน delay เห็นไหมตลาดเนี่ยนะครับ เริ่มมีแนวโน้มตั้งแต่ตรงนี้แล้ว เนี่ยเริ่มมีแนวโน้มแล้วนะครับ แต่ว่า ADX เนี่ยยังไม่ให้สัญญาณครับ กว่าจะให้สัญญาณเนี่ยก็สายไปเสียแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อจำกัดอันนึงของ ADX เนาะ สัญญาณนะครับจะค่อนข้างช้าครับ จะใช้ได้ผลจริงๆเนี่ยก็ต่อเมื่อมันขึ้นหรือลงแบบต่อเนื่องยาวๆครับ ไปดูตัวอย่างแบบที่ใช้ได้ผลกันดูเนาะตัวอย่างนี้เลยครับ ตัวอย่างนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยตลาดไม่มีแนวโน้มครับ และสักพักหนึ่งนะครับมีแนวโน้มแบบยาวๆเลยครับ เป็นแนวโน้มขาลงแบบไม่พักตัวเลยด้วยซ้ำแบบนี้นะครับ ADX จะใช้งานได้ผลดี เราลองเปิด ADX ดูเลยครับ สีขาวนะครับคือเส้น 25 เนาะถ้าผมแบ่งโซนนะครับบริเวณสีเขียวที่ไฮไลท์เนี่ยจะเป็นบริเวณที่มีแนวโน้มครับ ส่วนบริเวณทางด้านซ้ายมือเนี่ยที่อยู่ใต้เส้นสีขาวเนี่ยก็คือจะเป็นตลาด sideway ไม่มีแนวโน้มนั่นเอง บริเวณนี้นะครับมีแนวโน้มก็จริงแต่นะครับแต่มีข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งของ ADX ครับ นั่นก็คืออะไร1นะครับสัญญาณเนี่ยจะเริ่มเร็วนี่บางทีนะครับไม่ช้าอย่างที่คิด บางทีเนี่ยสัญญาณเริ่มเร็วจุดนี้ใช่ไหมครับ ADX เนี่ยเกิน 25 แล้ว แนวโน้มมาแล้วถือว่าเป็นต้นเทรนเลย แต่ข้อจำกัดคือข้อที่ 2 ครับ สิ้นสุดครับ ตอนที่เทรนด์มันสิ้นสุดเนี่ยตาม indicator เห็นไหมครับ มันยาวจนถึงจุดนี้เลยเนาะจุดเนี้ยถือว่ามีแนวโน้ม แต่นะครับมันสิ้นสุดช้าไปหน่อย เห็นไหมครับ ตลาดเนี่ยมีแนวโน้มมาเรื่อยๆนะครับ และก็ยังมีแนวโน้มอยู่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มันเริ่มพักตัวแล้วครับ ช่วงพักตัวเนี่ยถ้าเกิดนะครับเราปิด short ไปตั้งแต่บริเวณนี้ เราจะได้กำไรเยอะมากครับ แต่ว่า indicator นะครับบอกว่ามันยังเป็นแนวโน้มอยู่ ถ้าเราปล่อยจนกระทั่งมาถึงจุดนี้นะครับกำไรนะครับก็ยังมีครับแต่หายไปพอสมควรเลย นี่คือข้อจำกัดของ ADX ครับ นั่นก็คือบางทีเริ่มช้า บางทีเริ่มเร็ว บางทีสิ้นสุดช้า ช้าเกินไปไม่ทันการ เพราะฉะนั้นผมมีอีกมุมมองหนึ่งของการใช้ ADX มาฝากเพื่อนๆครับ นั่นก็คือนะครับเราจะมองที่ความแข็งแรงของเส้น ADX ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมลากเส้นให้ดูก่อนเนาะ เส้นนี้นะครับเป็นการบอกว่าบริเวณนี้ทั้งบริเวณมีแนวโน้มครับ เป็น trending เนาะมีแนวโน้ม แต่นะครับถ้าเพื่อนๆดูจะเห็นว่านะครับ ราคาเนี่ยขึ้นครับแล้วก็พัก เห็นไหมครับ มีแนวโน้มก็จริงครับ แต่มีช่วงที่มันพักด้วย ซึ่งนะครับถ้าเราดู ADX เป็น มันจะบอกความหมายที่ลึกซึ้งกว่าเดิมครับ นั่นก็คือบริเวณนี้ ADX เนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เปรียบเสมือนกับว่านะครับ ตลาดเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ นี่ ADX เพิ่มขึ้นนะครับ ตลาดก็ขึ้นครับ พอ ADX นะครับเริ่มกลับตัวมีค่าน้อยลง จุดนี้แหละครับเป็นจุดสำคัญครับ เป็นการบ่งบอกว่าแนวโน้มเนี่ยอ่อนแอลงครับ เดิมเนี่ยมีแนวโน้มนะ แนวโน้มแบบแข็งแรง ตอนนี้แนวโน้มเริ่มอ่อนแอครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่แนวโน้มเริ่มอ่อนแอ มันจะเป็นการพักตัวครับ นี่คืออีกมิติหนึ่งสำหรับการมอง ADX ครับ ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างนี้เนาะเพื่อนๆจะเห็นว่า ADX เนี่ยเกิน 25 อยู่พอสมควรเลย ถ้าผมลากกรอบขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะครับ จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ย ADX มีความแข็งแรงมากขึ้นครับ ปื๊ดนี่เลย และนะครับ ADX ก็มีความอ่อนแอลง แล้วก็แข็งแรงขึ้นใหม่ครับ แล้วก็อ่อนแอลงใหม่ เหมือนกับการเดินขึ้นภูเขาเห็นไหมครับ ขึ้นภูเขานะครับ สูงขึ้นเรื่อยๆเนาะ ลงมานะครับ ขึ้นไปใหม่ แล้วก็ลงมาใหม่ เพราะฉะนั้นความแข็งแรงของแนวโน้มที่ดูได้จาก ADX เนี่ย มันจะสะท้อนไปที่ราคาครับ ช่วงที่ ADX แข็งแรงขึ้นนะครับ ราคาก็ขึ้น ช่วงที่ ADX อ่อนแอลง หรือแนวโน้มอ่อนแอลงเนี่ย มันก็จะเป็นการพักตัวครับ และนะครับ ถ้ามันเริ่มแข็งแรงขึ้นใหม่อีกรอบ เห็นไหมครับ อ่อนแอลงแล้วก็แข็งแรงขึ้นใหม่ ตอนที่มันแข็งแรงขึ้นใหม่อีกรอบเนี่ย ราคาก็จะขึ้นต่อครับ เพราะฉะนั้น ADX เนี่ย นอกจากจะบอกว่าเกิน 25 มีแนวโน้มแล้ว ยังสามารถบอกความแข็งแรงของแนวโน้มได้อีกด้วย อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างนี้เนาะ เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ ตลาดเนี่ยมีแนวโน้มยาวมากเลย นี่นะครับ มีเหมือนเป็นภูเขานะครับ ขึ้นลูกใหญ่แล้วก็ขึ้นลูกเล็กเนาะ ภาพรวมของตลาดนะครับ เป็นตลาดขาลง มีการลงแล้วก็มีการย่อครับ สะท้อนออกมาที่ ADX เลย นี่เลยนะครับ ช่วงแรกเนี่ยแนวโน้มมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น การที่แนวโน้มแข็งแรงเพิ่มขึ้นเนี่ย ไม่จำเป็นว่าราคาต้องขึ้นนะครับ มันคือแนวโน้มขาลงก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังนะครับสำหรับ ADX เนาะ ADX เนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่ามันกำลังจะขึ้นหรือลงครับ บอกได้แค่ว่าแนวโน้มที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้นหรือน้อยลงแค่นั้นเอง ตอนนี้นะครับ ADX แข็งแรงขึ้น บอกว่าแนวโน้มขาลงเนี่ยก็แข็งแรงเห็นไหมครับ ลงยาวๆเลย คราวนี้ ADX เริ่มอ่อนแอลงครับ ช่วงที่มันอ่อนแอลงเนี่ยก็แสดงว่าแนวโน้มขาลงเนี่ยเริ่มอ่อนแอ กลายเป็นพักตัวนั่นเอง นี่ช่วงนี้นะครับราคาจะพักตัวในขาลง และเมื่อ ADX แข็งแรงขึ้นใหม่ บริเวณนี้นะครับ เริ่มขึ้นยอดใหม่เนี่ย ราคาก็จะเริ่มลงต่อครับ ทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ ADX ที่กำลังลดลงเนี่ย ไม่ได้หมายความว่ามันจะกลับตัวนะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะเป็นการบอกว่ามันเริ่มหมดแนวโน้ม อาจจะเป็นการพักตัวก็ได้ หรืออาจจะขึ้นต่อแบบช้าๆก็ได้ หรือนะครับ อาจจะเป็นกลับตัวก็ได้ แต่ไม่เสมอไป เราไปดูตัวอย่างการใช้ ADX ขั้นสูงอีกอันหนึ่งกันครับ นั่นก็คือ ADX Divergence ครับ หลักการนะครับจะคล้ายๆกับการใช้ Divergence ของ Momentum Indicator ไม่ว่าจะเป็น RSI MACD หรือว่า Stochastic เราไปดูกันเลยครับ ช่วงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการย่อตัว แล้วก็ขึ้นต่อครับ แล้วก็พักตัวอีกรอบหนึ่งแล้วก็ขึ้นใหม่ ถ้าเกิดผมกำหนดเบอร์เนาะ1 2 3 4 เพื่อนๆจะเห็นว่า 1 ไป 2 เนี่ยราคาขึ้นแบบแรงๆเลยครับ จุดนี้เนาะผมขอ mark จุด high ไว้ก่อน 1 ไป 2 เนี่ยราคาขึ้นแบบแรงๆ แล้วมันก็มีการย่อตัวครับ จากนั้นนะครับ 3 ไป 4 เนาะราคาก็ขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้เป็นการขึ้นแบบหมดพลัง เพราะอะไรนี่ไงครับ ครั้งแรกเนี่ย1ไป 2 ขึ้นยาวมากเลย พอ 3 ไป 4 นะครับ ขึ้นได้แป๊บเดียวก็ไม่ไปต่อ เพราะฉะนั้นจุดนี้แหละเมื่อผม mark จุด high ไว้นะครับ มันจะสะท้อนมาที่ ADX ครับ ADX เนี่ยจะเป็นตัวบอกความแข็งแรงของเทรนด์ใช่ไหม ช่วงแรกนะครับ ราคาขึ้นแรงๆครับ ADX ก็แข็งแรงขึ้น และนะครับเมื่อมีการย่อตัวลง ADX ก็จะอ่อนแอลง คราวนี้เมื่อราคาขึ้นใหม่อีกรอบครับ ตอนที่มันขึ้นอีกรอบเนี่ยความแข็งแรงเนี่ยนะครับไม่เท่าเดิมแล้ว เห็นไหมครับ ยอดภูเขาเนาะตอนนี้โอ้โหขึ้นไปยอดสูงมากเลย คราวนี้พอมันขึ้นใหม่อีกรอบครับ ยอดมันไม่สูงเท่าเดิมแล้ว นี่แหละนะครับเป็นตัวบอกว่าในเมื่อแนวโน้มไม่แข็งแรงเท่าเดิม ราคานะครับก็จะไม่ไปต่ออีกไกลครับ เราสามารถนะครับใช้หลักการนี้มาดู divergence ได้ ถ้าเพื่อนๆพอนึกออกนะครับ ราคาขึ้นเห็นไหมครับ ราคาขึ้นแต่ขึ้นแบบไม่แข็งแรงเนาะ ADX นะครับก็จะแสดงผลว่ามันอ่อนแอลง จุดเนี้ยราคาขึ้น ADX ลงเนี่ยเขาเรียกว่า divergence ครับ divergence ของ ADX เนี่ยจะบอกว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ 3 แบบ 1 นะครับขึ้นต่อแบบช้าๆ 2 นะครับเป็นการพักตัวแบบที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกว่าการพักตัว แล้วก็ 3 นะครับ บางทีเนี่ยเราจะเห็นว่ามันกลับตัวไปเลยก็มี ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ตัวอย่างนี้เนาะเพื่อนๆจะเห็นว่าภาพรวมเนี่ยเป็นตลาดขาขึ้น แต่เป็นขาขึ้นที่มีการย่อตัวหรือพักตัวค่อนข้างบ่อย ถ้าผม mark จุดที่เป็นจุด high ไว้ให้ดูสัก 3 จุดนะครับ 1 2 3 เนาะ มันจะสะท้อนมาที่ยอดของ ADX ครับ 1 2 3 เหมือนกัน คราวนี้เรามาดูความแข็งแรงของแนวโน้มกัน ยอดที่1เนี่ยนะครับ มีความแข็งแรงครับ ช่วงที่มันพักตัวนะครับ ADX ก็จะอ่อนแอลง พอมันขึ้นใหม่อีกรอบครับ ADX ก็จะแข็งแรงขึ้นใหม่ บริเวณนี้นะครับ เป็นบริเวณที่ค่อนข้างสำคัญ เนื่องจากว่าอะไร 1 นะครับ ความแข็งแรงมันพอๆเดิม เห็นไหมครับ แสดงว่านะครับ ราคาเนี่ยยังมีโอกาสขึ้นต่อครับ ยังไม่หมดโมเมนตัม ถัดมานะครับ ถ้าเพื่อนๆดูจาก 2 ไป 3 ครับ 2 ไป 3 เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ ราคาขึ้นครับ แต่ขึ้นได้ไม่เยอะครับ เท่ากับตอนแรกใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ 1 ไป 2 เนี่ยขึ้นเยอะมาก 2 ไป 3 เนี่ยขึ้นได้นิดเดียว เพราะฉะนั้น ADX ก็จะสะท้อนออกมาครับว่ามันแข็งแรงไม่เท่าเดิมแล้วนะ ราคาขึ้น แต่ว่า ADX เนี่ยอ่อนแอลง นั่นหมายความว่าอะไรครับ มันก็คือ divergence นั่นเอง divergence ในรอบนี้นะครับ จะตรงกับข้อที่ 1 เนาะ ก็คือยังคงขึ้นต่อแบบช้าๆครับ แล้วสักพักหนึ่งสักวันหนึ่งเนี่ย มันมีโอกาสที่จะกลายเป็นพักตัว หรือว่ากลับตัวเลย จะแตกต่างจาก divergence ของ RSI กับ MACD เนาะ ส่วนใหญ่ divergence แบบนั้นนะครับ ราคาจะกลับตัวทันที แต่สำหรับ ADX เนี่ย มันมีโอกาสเกิดได้ 3 แบบครับ เพื่อนๆต้องคอยระวัง สรุปสั้นๆก็คือ ADX divergence เนี่ย เป็นการบอกว่าแนวโน้มเดิมเนี่ยกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วครับ จะไปต่อก็ไปต่อช้าๆ จะพักตัวหรือไม่ก็กลับตัวลงเลย คราวนี้นะครับเรามาดูกลยุทธ์การใช้ ADX กันบ้าง หลักๆนะครับ ADX เนี่ยเราจะไม่ใช้เดี่ยวๆครับ นี่คือข้อควรระวังนะ เราจะไม่ใช้ ADX เดี่ยวๆครับ เราจะต้องใช้ร่วมกับ indicator อื่นๆ หรือนะครับ หรือร่วมกับ price action นั่นเอง กลยุทธ์ที่ผมมีมาฝากเพื่อนๆเนี่ยมีอยู่ 2 ข้อหลักๆครับ ข้อแรกเนาะเราเรียกว่า ADX crossover จะเป็นการใช้ ADX นะครับร่วมกับ price action ส่วนข้อที่2นะครับเราจะใช้ ADX ในการยืนยันแนวโน้มครับ เราจะใช้ ADX นะครับร่วมกับ Indicator ให้สัญญาณอื่นๆ เช่น RSI MACD Stochastic หรือว่า Bollinger Band และอื่นๆอีกมากมาย เราไปดูอันแรกกันก่อนเลยครับ ADX Crossover ใช้ร่วมกับ Price Action ตัวอย่างนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยลักษณะเหมือนจะเป็นตลาด sideway ทางด้านขวามือเนี่ยลักษณะเหมือนจะเป็นตลาดที่มีแนวโน้ม ช่วงแรกเนี่ยแนวโน้มขาขึ้น แล้วสักพักหนึ่งนะครับก็กลับตัวเป็นแนวโน้มขาลง เพราะฉะนั้นเราใช้ ADX เช็คก่อนเลยว่า สมมติฐานที่เราคิดเนี่ยจริงไหม ด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ ADX เนี่ยอยู่ใต้เส้น 25 เป็นตลาด sideway จริงๆ ทางด้านขวามือนะครับ ADX เนี่ยอยู่เหนือเส้น 25 แสดงว่าเป็นตลาดที่มีแนวโน้มจริงๆ คราวนี้ถ้าเราดูที่กราฟราคาครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าช่วงที่มันเป็น sideway เนี่ยราคาพยายามจะขึ้นนะครับหลายรอบแต่ว่าไม่ผ่านครับ จุดเนี้ยขึ้นก็ไม่ผ่าน ขึ้นก็ไม่ผ่านนะครับ กลายเป็นแนวต้านที่สำคัญครับ คราวนี้ตอนมันจะลงบ้างนะครับ พยายามลงมาไม่ลงครับ ลงมาอีกทีหนึ่งไม่ลง ลงมาอีกลงได้เกินแนวเดิมมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ลงอีกก็ไม่ลงอีก เพราะฉะนั้นบริเวณนี้นะครับ ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นแนวรับที่แข็งแรง เพราะฉะนั้นแนวต้านอยู่ด้านบน แนวรับอยู่ด้านล่างเนี่ยลักษณะมันคือ Channel ครับ พอเป็น Channel เนี่ยวิธีการเทรดของเราเนาะตามหลัก price action ก็คือเราจะรอครับให้ราคาเนี่ยมัน break out ไม่ว่าจะ break out ในขาขึ้น หรือว่า break out ในขาลง ในที่นี้นะครับราคาเนี่ย break out หรือว่าทะลุแนวต้านเนี่ยในขาขึ้น เพราะฉะนั้นจุดนี้น่าสนใจมากๆ เราเช็คครับ เราเช็คที่ ADX ADX ใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนจากเดิมเนี่ยที่มันอยู่ด้านใต้ 25 คือ sideway เนาะ กลายมาเป็นอยู่เหนือนะครับ เส้น 25 แสดงว่าแนวโน้มกำลังมาครับ จุดเนี้ยเราเรียกว่ามัน cross over ครับ คือมันเปลี่ยนครับ จากล่างขึ้นไปข้างบน เป็นการบอกว่าไม่มีแนวโน้ม กลายมาเป็นมีแนวโน้ม จุดนี้แหละครับ เป็นจุดที่เราควรจะเข้าซื้อเป็นอย่างมาก เพราะว่า 1 นะครับ price action บอกว่าราคาทะลุ 2 เนาะ ADX บอกว่าแนวโน้มกำลังมา เพราะฉะนั้นเมื่อราคาทะลุและมีแนวโน้ม โอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อยาวๆเนี่ยมีมากเลยครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าซื้อได้ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ภาพรวมเนี่ยเป็นตลาดขาขึ้นยาวๆครับ ตลาดขาขึ้นเนาะ แล้วก็มีการพักตัวครับ แล้วก็ขึ้นต่อ ADX นะครับ ก็จะสะท้อนออกมาอย่างเป๊ะเลย นี่เลยนะครับ ผมแบ่ง ADX ช่วงที่มันเป็นขาขึ้นเนี่ยออกเป็น 2 ส่วนเนาะ ส่วนแรกนะครับ ADX แข็งแรงขึ้น ตลาดมีแนวโน้ม ราคาก็ขึ้นเรื่อยๆครับ พอ ADX นะครับ เริ่มอ่อนแอลง ช่วงนี้นะครับ ราคาก็จะเริ่มพักตัวเห็นไหมครับ พอมันพักตัวเนี่ย เราเริ่มจับตามอง เป็นจุดที่เราควรจะเข้าเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยนะครับ มันพักตัวแบบย่อด้วยครับ เราจะซื้อได้ถูกลงนั่นเอง เรารอจังหวะไหนครับ เรารอจังหวะนี้เลยครับ เรารอจังหวะที่นะครับ ADX เนี่ยมันตัดขึ้นครับ เป็นการบ่งบอกว่าจากที่ไม่มีแนวโน้ม เห็นไหมครับ ช่วงที่มันพักตัวเนี่ยถือว่าเริ่มไม่มีแนวโน้มใช่ไหมครับ กลายมาเป็นมีแนวโน้มใหม่ครับ ตรงเนี้ยสำคัญมาก เราเช็คกับ price action price action ของเราก็คือนะครับ นี่เลย ราคาพยายามจะขึ้นไม่ขึ้นครับ ขึ้นอีกรอบไม่ขึ้นครับ เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยนะครับทำหน้าที่เป็นแนวต้านที่สำคัญอันหนึ่ง พอราคาพยายามอีกรอบครับ รอบที่ 3 เห็นไหมครับ แท่งสีเขียวมาเรื่อยๆเลยครับ และสุดท้ายนะครับ ราคาก็เบรกแนวต้านขึ้นไป พอราคาเบรกปุ๊บ เราเช็คที่ ADX ครับ ADX ก็ตัดขึ้นพอดี ตลาดกำลังจะกลับมามีแนวโน้ม เดิมทีเนี่ยมีแนวโน้มอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าแนวโน้มหมดไปเนาะ และมันกำลังจะกลับมามีแนวโน้มใหม่ครับ เป๊ะเลย ราคาทะลุแนวต้าน ตลาดกำลังจะมีแนวโน้ม ราคาก็มีโอกาสขึ้นต่อยาวๆ เพื่อนๆก็สามารถเข้าซื้อที่บริเวณจุดนี้ได้ครับ คราวนี้เรามาดูขาลงกันบ้างนะครับ ขาลงเนาะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเดิมทีเนี่ยเป็นขาลง และหลังจากนั้นนะครับจะมีการพักตัว เห็นไหมครับ พักตัวยาวๆ และวันใดวันหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็ลงต่อแบบรุนแรงเลย คราวนี้ถ้าเราดูที่ ADX นะครับ ก็จะเหมือนกันครับ ADX เนาะ ช่วงเนี้ยต่ำกว่า 25 บอกว่าไม่มีแนวโน้มครับ ก็ไม่มีแนวโน้มจริงๆ พอ ADX นะครับ cross over ขึ้นไป บอกว่ามีแนวโน้ม นี่ไง ราคาก็มีแนวโน้มจริงๆ คราวนี้เราย้อนมาดูที่ price action กันก่อน เพื่อนๆเห็นว่านะครับราคาเนี่ยพยายามจะลงนะครับ หลายรอบมาก ลงครั้งที่1นะครับไม่ลง 2 ไม่ลงครับ 3 ไม่ลง 4 5 6 7 เยอะแยะมากมายนะครับ พยายามลงหลายรอบก็ไม่ลงครับ เป็นแนวรับที่สำคัญมากๆ คราวนี้เรามาดูแนวต้านบ้าง ด้านบนเนี่ยราคากลับตัวขึ้นไปครับ ไม่ขึ้นครับ ขึ้นไปใหม่ครับ ไม่ขึ้น ขึ้นอีกรอบนะครับ ก็ไม่ขึ้น แต่นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าแนวต้านเนี่ยไม่ได้มีลักษณะราบเรียบเหมือนแนวรับครับ มันมีแนวโน้มนะครับที่จะลดลงเรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆย้อนดูในคลิป price action คลิปที่ 2 นะครับ เพื่อนๆจะพบว่าลักษณะเนี้ยเขาเรียกว่า descending triangle หรือว่าสามเหลี่ยมขาลงครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสามเหลี่ยมขาลง นั่นหมายความว่าเราจะให้น้ำหนักกับการที่ราคาจะทะลุลงเนี่ยมากกว่าทะลุขึ้น แบบนี้นะครับเมื่อราคา break out ในทิศลง เรียบร้อยเลยครับ ราคามีโอกาสลงต่อยาวๆ เราก็ confirm นะครับด้วย ADX เนาะจุดเนี้ย ADX นะครับ cross over พอดี จากไม่มีแนวโน้ม กลายมาเป็นมีแนวโน้มพอดีปุ๊บ ทั้ง 2 อย่าง confirm กันนะครับ เราก็สามารถเปิด short ได้ครับ เพราะว่าราคากำลังจะลง และลงแบบมีแนวโน้มที่แข็งแรงด้วย จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกลยุทธ์ที่ 1 เนาะ ADX crossover อย่าลืมนะครับ ดู crossover อย่างเดียวไม่ได้เนาะต้องใช้ร่วมกับ price action เท่านั้น คราวนี้เรามาดูกลยุทธ์ที่ 2 ของการใช้ ADX ครับ ก็คือการใช้ ADX ในการ confirm trend กลยุทธ์นี้หลักๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งใน Trade Systems นั่นก็คือการผสม ADX กับ Indicator ต่างๆ แต่วันนี้นะครับจะมีตัวอย่างให้ดูก่อน 2 อันสั้นๆ เนาะ ตัวอย่างแรกนะครับก็คือการใช้ ADX ร่วมกับ Stochastic หรือว่า STO และนะครับมี EMA 200 มาช่วยยืนยันอีกทีหนึ่ง เหมือนจะเป็น Trade System เลยเนาะนะครับ 3 อันเข้ามาผสมกัน อ่ะ เราดูภาพรวมกันก่อน ตลาดเนี่ยเป็นขาขึ้นครับ มีการพักตัว แล้วก็ขึ้นต่อ คราวนี้ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ช่วงที่มันพักตัวเนี่ย Stochastic นะครับ มันจะอยู่ในโซน oversold ครับ นั่นก็คือมีคนนะครับขายเยอะ ขายเยอะก็คือไม่ไปต่อนั่นเอง พอไม่ไปต่อเนี่ย STO จะแสดงผลว่าเป็น oversold เราก็รอจังหวะนะครับที่ STO เนี่ยเข้าโซน oversold และมันกลับออกจากโซน oversold เมื่อมันกลับปุ๊บเนี่ยแสดงว่าแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยกำลังจะกลับมาครับ เราก็นะครับเช็คที่ราคาทีหนึ่ง เราจะเข้าซื้อเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับ เช็คที่ราคาปุ๊บราคาอยู่เหนือ EMA 200 ด้วย แสดงว่าเป็นขาขึ้นที่สมบูรณ์แบบ คราวนี้สุดท้ายครับ เราก็จะเช็คที่ ADX ครับ เราจะเช็คทำไมครับ เราจะเช็คเพื่อดูว่าเทรนด์เนี่ยแข็งแรงจริงหรือเปล่า เกิดเข้าไปเนี่ยถ้าเทรนด์ไม่แข็งแรงนะครับ มันก็อาจจะกลับตัวลง แล้วก็กลายเป็นเจ๊งไป เพราะฉะนั้นเราจะรอครับ เราจะรอให้ ADX เนี่ยนะครับ มันมีการตัดขึ้น เห็นไหมครับ พอ ADX ตัดขึ้นจากไม่มีแนวโน้ม กลายมาเป็นมีแนวโน้มที่แข็งแรงเนี่ย จุดเนี้ยนะครับ เราก็สามารถนะครับเข้าซื้อได้ เนาะ อันนี้เป็นการ combine กันนะครับ เป็นการ combine กัน 3 อย่างเนาะ STO บอกสัญญาณนะครับ confirm แนวโน้มขาขึ้นด้วย EMA และนะครับยืนยันแนวโน้มว่าแข็งแรงจริงด้วย ADX ครับ เมื่อ ADX มีค่ามากกว่า 25 เทรนด์แข็งแรงจริง เราสามารถเข้าซื้อได้อย่างสบายใจ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการใช้ ADX ร่วมกับ Bollinger Band เป็นยังไงนี่เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ Bollinger Band คลิปที่ 3 นะครับ จะบอกว่าบริเวณที่ Bollinger Band ถ้ามันแคบเนี่ยนะครับ band แคบๆเนี่ย เราเรียกว่ามันเกิดการบีบตัว หรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่ามัน squeeze ครับ ช่วงที่มัน squeeze เนี่ยนะครับ มันคือช่วงที่มันพักตัวนั่นเอง เกิดการลังเลของตลาดว่าจะขึ้นหรือลงดี band ก็จะแคบครับ พอมันแคบเสร็จปุ๊บนะครับ กลยุทธ์ของเราคือเราจะรอวันที่มันระเบิดครับ ตอนที่มันรอวันระเบิดเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมันรอนานๆเนี่ยนะครับ band แคบๆเนี่ยยิ่งดีครับ ยิ่งแคบยิ่งดีหมายความว่ามันอัดอั้นไงครับ พอมันอัดอั้นมากๆใช่ไหมครับ พอมันระเบิดเนี่ยมันมีโอกาสระเบิดขึ้น หรือระเบิดลงก็ได้ ในที่นี้ตอนแรกนะครับ พยายามจะระเบิดลงเนาะ แต่ว่าไม่ลงครับ กลับตัวไปเป็นระเบิดตอนขึ้นแทน ตอนที่มันขึ้นเนี่ย เวลามันระเบิดเนี่ยนะครับ เราจะรอจังหวะที่ราคาเนี่ยนะครับ ปิดตัวเหนือเส้นเนาะ ในที่นี้นะครับ ราคาเนี่ยปิดตัวเหนือเส้น upper band ครับ เป็นการบอกว่ามัน break out จริงๆนะ มันพร้อมที่จะไปต่อแล้ว เราก็เช็คที่ ADX ครับ ว่า ADX เนี่ยมีความแข็งแรงของแนวโน้มจริงไหม และนะครับ เรียบร้อยเลยครับ ADX บอกว่าโอเคชัวร์นะครับ แนวโน้มเนี่ยกำลังมาจริงๆ พอแนวโน้มกำลังมาและแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ราคาก็มีโอกาสขึ้นต่ออีกยาวๆครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการใช้ ADX มายืนยันการ break out ของ Bollinger Band Squeeze ครับ เมื่อราคา break out ขึ้นไปแล้ว ADX ยืนยันแล้วเราก็สามารถเข้าซื้อได้ครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกลยุทธ์การใช้ ADX เนาะ หลักๆเนี่ยเราจะใช้ ADX ในการบอกแนวโน้มครับ เกิน 25 มีแนวโน้มที่แข็งแรง น้อยกว่า 25 ถือว่าไม่แข็งแรงหรือว่าไม่มีแนวโน้มนั่นเอง แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มาพบกับพี่น้องของ ADX นั่นก็คือ DMI คอยติดตามตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ